ฉันหิวมากเลย งั้นจะเริ่มจากอันนี้ ว้าว มีไอศครีมอยู่ข้างในด้วย มาลองกัน หนาวจังเลยอะในนี้มีไอศครีมมากเกินไป ไม่อยากกินอีกแล้ว ว้าว มันดูเหมือนหุ่นยนต์ตัวน้อย เจ๋งอะมาแกะดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห ดูเหมือนโรล อืม อร่อยมากเลย ฉันชอบ เรามาต่อกันที่โรลอันสุดท้าย โอ้ มันดูเหมือนโรลของแมคโดนัลด์ส มาลองกัน แกะกล่องแล้วก็มัม อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ แต่อันไหนดีกว่ากันล่ะ ฉันขอเลือกบริโต้ที่หุ่นยนต์วาเล่ทำ อร่อยที่สุดเลย ผมชนะเหรอ ประหลาดใจจัง ขอบคุณ อุ๊ย